พวกเรากลุ่มที่ สิบหก จะมาเฉลยแบบฝึกหัดบทที่ สี่ การบัญชีสำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และสัญญาก่อสร้าง ข้อ สี่ ค่ะ ข้อ สี่ บริษัท เอ รับก่อสร้างจำกัดมหาชน รับงานก่อสร้างลานจอดรถให้ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง มีมูลค่าตามสัญญา หกล้านห้าแสนบาท ระยะเวลา สี่ ปี ข้อมูลที่เกี่ยวข้องมีดังนี้ค่ะ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจนถึงสิ้นปี ปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง เจ็ดแสนบาท สองห้า เอ็กซ์ สอง สองล้านสองแสนหกหมื่นแปดพันบาท สองห้า เอ็กซ์ สาม สองล้านแปดแสนสามหมื่นห้าพันบาท สองห้า เอ็กซ์ สี่ สามล้านห้าแสนสองหมื่นบาท ต้นทุนที่คาดว่าจะต้องจ่ายเพิ่มจนกว่างานจะเสร็จ ปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง สองล้านหนึ่งแสนบาท สองห้า เอ็กซ์ สอง ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันบาท สองห้า เอ็กซ์ สาม หกแสนแปดหมื่นห้าพันบาท จำนวนเงินที่เรียกเก็บจนถึงสิ้นปี ปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง หกแสนสามหมื่นบาท สองห้า เอ็กซ์ สอง หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นห้าพันบาท สองห้า เอ็กซ์ สาม สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท สองห้า เอ็กซ์ สี่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท
ดิฉัน นางสาว Lphatthawan โล่ห์คำ เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งนะคะ การคำนวณวัดระดับความก้าวหน้าวิธีปัจจัยนำเข้า เราต้องหาว่าในแต่ละปีงานเสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ โดยใช้หลักการคืออัตราส่วนของงานที่เสร็จเท่ากับต้นทุนการก่อสร้างที่เกิดขึ้นแล้วถึงปัจจุบัน หารประมาณต้นทุนการก่อสร้างทั้งสิ้น ปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง เราจะมีต้นทุนที่เกิดขึ้น เจ็ดแสน บาท หารต้นทุนประมาณการทั้งหมด สองล้านแปดแสน บาท ได้ความก้าวหน้าเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปี สองห้า เอ็กซ์ สอง ต้นทุนสะสม สองล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท หารต้นทุนประมาณการ สองล้านแปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ได้ความก้าวหน้าเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปี สองห้า เอ็กซ์ สาม ต้นทุนสะสม สองล้านแปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท หารต้นทุนประมาณการ สามล้านห้าแสนสองหมื่น บาท ได้ความก้าวหน้าเท่ากับ แปดสิบจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ และปี สองห้า เอ็กซ์ สี่ ต้นทุนสะสม สามล้านห้าแสนสองหมื่น บาท หารต้นทุนประมาณการ สามล้านห้าแสนสองหมื่น บาท ได้ความก้าวหน้าเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ งานเสร็จสมบูรณ์ค่ะ อ้างอิงจากหนังสือเรียนหน้า สี่ขีดยี่สิบหก และอ้างอิงจาก ที เอฟ อาร์ เอส สิบห้า หน้า สิบห้า ย่อหน้าที่ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง และหน้า สี่สิบสอง ย่อหน้าที่ขอไข่ สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรณิภา ชวนอาจ รหัสนิสิต หกหกศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สามห้าแปด ต่อมาเราจะมาพูดถึงข้อที่สองกันนะคะ ข้อสอง การคำนวณรายได้ที่ได้รับรู้ในแต่ละปี เราจะนำเปอร์เซ็นต์ความก้าวหน้ามาคำนวณเป็นรายได้ โดยหลักการคือรายได้สะสม ลบด้วยรายได้ที่เคยรับรู้ไปแล้วค่ะ เราจะเอาความก้าวหน้ามาคูณกับมูลค่าสัญญา ซึ่งคือ หกล้านห้าแสนบาทค่ะ ปี สอง ห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ต้นทุนเกิดขึ้น เจ็ดแสน บาท หารด้วยต้นทุนประมาณการทั้งหมด สองล้านแปดแสน บาท คูณด้วยราคาสัญญา หกล้านห้าแสน บาท รายได้ปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ปี สองห้า เอ็กซ์ สอง ต้นทุนสะสม สองล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท หารด้วยต้นทุนประมาณการ สองล้านแปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท คูณด้วยราคาสัญญา หกล้านห้าแสน บาท จะได้รายได้สะสมเท่ากับ ห้าล้านสองแสน บาท แล้วลบรายได้ที่ได้รับรู้ในปีที่แล้วเท่ากับ ห้าล้านสองแสน บาท ลบกับ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับ สามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ดังนั้นรายได้ปี สองห้า เอ็กซ์ สอง เท่ากับ สามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ต่อมาเป็นปี สองห้า เอ็กซ์ สาม ค่ะ ต้นทุนสะสม สองล้านแปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท หารด้วยต้นทุนประมาณการ สามล้านห้าแสนสองหมื่น บาท คูณด้วยราคาสัญญา หกล้านห้าแสน บาท จะได้รายได้สะสม ห้าล้านสองแสนสามหมื่นห้าพันแปดสิบห้าจุดสองสาม บาท และลบรายได้ที่ได้รับรู้ในปีที่แล้ว เท่ากับ ห้าล้านสองแสนสามหมื่นห้าพันแปดสิบห้าจุดสองสาม บาท ลบกับ ห้าล้านสองแสน บาท เท่ากับ สามหมื่นห้าพันแปดสิบห้าจุดสองสาม บาท ดังนั้นรายได้ในปี สองห้า เอ็กซ์ สาม เท่ากับ สามหมื่นห้าพันแปดสิบห้าจุดสองสาม บาทค่ะ และปี สองห้า เอ็กซ์ สี่ ต้นทุนสะสม สามล้านห้าแสนสองหมื่น บาท หารด้วยต้นทุนประมาณการ สามล้านห้าแสนสองหมื่น บาท คูณด้วยราคาสัญญา หกล้านห้าแสน บาท จะได้รายได้สะสมเท่ากับ หกล้านห้าแสน บาท และลบรายได้ที่ได้รับรู้ในปีที่แล้วเท่ากับ หกล้านห้าแสน บาท ลบกับ ห้าล้านสองแสนสามหมื่นห้าพันแปดสิบห้าจุดสองสาม บาท เท่ากับ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด บาท โดยอ้างอิงจากหนังสือเรียนหน้า สี่ขีดยี่สิบเจ็ด และ ที เอฟ ไอ เอส สิบห้า หน้า สิบสอง ย่อหน้าที่ สามสิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตติยาธรรมนาม เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ คำนวณกำไรขั้นต้นที่รับรู้ในแต่ละปี ปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง รายได้ที่รับรู้ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ค่าใช้จ่าย เจ็ดแสน กำไรจะนำมาลบกันเหลือ เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ในปี สองห้า เอ็กซ์ สอง รายได้ที่รับรู้ สามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ค่าใช้จ่าย หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาท กำไรนำมาลบกันเหลือ สองล้านเจ็ดพัน บาท ในปี สองห้า เอ็กซ์ สาม รายได้ที่รับรู้ สามหมื่นแปดสิบห้าจุดสองสาม สตางค์ ค่าใช้จ่าย ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท กำไรนำมาลบกันเหลือ ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด สตางค์ ในปี สองห้า เอ็กซ์ สาม รายได้ที่รับรู้ลดลงเพราะการปรับปริมาณการต้นทุน และต้นทุนจริงจะสูง ทำให้รายได้น้อยกว่าต้นทุน จึงต้องรับรู้เป็นขาดทุนค่ะ ในปี สองห้า เอ็กซ์ สี่ รายได้ที่รับรู้ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด สตางค์ ค่าใช้จ่าย หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท กำไรนำมาลบกันเหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด สตางค์ ปีสุดท้ายกลับมามีกำไร ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด สตางค์ รวม สี่ ปี บริษัทมีกำไรทั้งสิ้น สองล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะ อ้างอิงจากหนังสือหน้าที่ สี่ขีดยี่สิบเจ็ด
ดิฉัน นางสาวศศิกานต์ บุญเสริฐ ข้อ สี่ บันทึกบัญชีที่เกี่ยวข้อง ปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง เดือนมกราคม ถึงเดือนธันวาคม เราจะบันทึกโอนค่าใช้จ่ายต่างๆ เข้างานก่อสร้าง เราจะบันทึกเดบิตงานระหว่างก่อสร้าง เจ็ดแสน บาท และเครดิตวัตถุดิบ ค่าแรง ค่าใช้จ่ายต่างๆ เจ็ดแสน บาท ต่อมาจะบันทึกการส่งบิลเรียกเก็บเงิน เราจะเดบิตลูกหนี้สัญญาก่อสร้าง หกแสนสามหมื่น บาท และเครดิตค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญา หกแสนสามหมื่น บาท สามสิบเอ็ด ธันวาคม เราจะบันทึกการรับรู้รายได้และกำไรขั้นต้น ณ สิ้นงวดบัญชี เราจะเดบิตงานระหว่างก่อสร้าง เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เดบิตต้นทุนการก่อสร้าง เจ็ดแสน บาท และเครดิตรายได้ค่าก่อสร้าง หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ปี สองห้า เอ็กซ์ สอง เดือนมกราคม ถึงเดือนธันวาคม เราจะบันทึกโอนค่าใช้จ่ายต่างๆ เข้างานก่อสร้าง เราจะเดบิตงานระหว่างก่อสร้าง หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาท และเครดิตวัตถุดิบ ค่าแรง ค่าใช้จ่ายต่างๆ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาท มาจากต้นทุนสะสมปีนี้คือ สองล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ลบกับปีที่แล้วคือ เจ็ดแสน บาท ต่อมาเราจะบันทึกการส่งบิลเรียกเก็บเงิน เราจะเดบิตลูกหนี้สัญญาก่อสร้าง หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท และเครดิตค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญา หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สามสิบเอ็ด ธันวาคม เราจะบันทึกการรับรู้รายได้และกำไรขั้นต้น ณ สิ้นงวดบัญชี เราจะเดบิตงานระหว่างก่อสร้าง สองล้านเจ็ดพัน บาท เดบิตต้นทุนการก่อสร้าง หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาท และเครดิตรายได้ค่าก่อสร้าง สามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ปี สองห้า เอ็กซ์ สาม เดือนมกราคม ถึงเดือนธันวาคม เราจะบันทึกโอนค่าใช้จ่ายต่างๆ เข้างานก่อสร้าง เราจะเดบิตงานระหว่างก่อสร้าง ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท และเครดิตวัตถุดิบ ค่าแรง ค่าใช้จ่ายต่างๆ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท มาจากต้นทุนสะสมปีนี้คือ สองล้านแปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ลบปีที่แล้วคือ สองล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ต่อมาจะบันทึกการส่งบิลเรียกเก็บเงิน เราจะเดบิตลูกหนี้สัญญาก่อสร้าง สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และเครดิตค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญา สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สามสิบเอ็ด ธันวาคม เนื่องจากปีนี้มีผลขาดทุน เราจะบันทึกการรับรู้รายได้และขาดทุน ณ สิ้นงวดบัญชี เราจะเดบิตต้นทุนการก่อสร้าง ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท เครดิตงานระหว่างก่อสร้าง ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด บาท และเครดิตรายได้ค่าก่อสร้าง สามหมื่นห้าพันแปดสิบห้าจุดสองสาม บาท ปี สองห้า เอ็กซ์ สี่ เดือนมกราคม ถึงเดือนธันวาคม เราจะบันทึกโอนค่าใช้จ่ายต่างๆ เข้างานก่อสร้าง เราจะเดบิตงานระหว่างก่อสร้าง หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท และเครดิตวัตถุดิบ ค่าแรง ค่าใช้จ่ายต่างๆ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท มาจากต้นทุนสะสมปีนี้คือ สามล้านห้าแสนสองหมื่น บาท ลบปีที่แล้วคือ สองล้าน แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ต่อมาบันทึกการส่งบิลเรียกเก็บเงิน เราจะเดบิตลูกหนี้สัญญาก่อสร้าง เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท และเครดิตค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญา เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สามสิบเอ็ด ธันวาคม เราจะบันทึกการรับรู้รายได้และกำไรขั้นต้น ณ สิ้นงวดบัญชี เราจะเดบิตงานระหว่างก่อสร้าง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด บาท เดบิตต้นทุนการก่อสร้าง หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท และเครดิตรายได้ค่าก่อสร้าง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด บาท และบันทึกงานก่อสร้างเสร็จและส่งมอบ เราจะเดบิตค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญา หกล้านห้าแสน บาท และเครดิตงานระหว่างก่อสร้าง หกล้านห้าแสน บาท เราอ้างอิงจากหนังสือเรียนหน้า สี่ขีดยี่สิบเก้า ถึง สี่ขีดสามสิบสาม อ้างอิงจาก ที เอฟ อาร์ เอส สิบห้า หน้า ยี่สิบเก้า ย่อหน้าที่ หนึ่งร้อยห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด